ฮัลโหล สวัสดีครับ เมื่อหลังจากปลูกโหระพาแล้วแม่บ้าน เอ้ ย่างกบแห้งๆป่นให้กินแน่ เฮ้ยลุงสลีก็จัดให้เลยล่ะครับ เออ เฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วย่างแห้งๆสิลุงสลีก็สิต้มใส่น้ำปลาแดกล่ะครับ เอ้ยลุงสลีบ่กินหนังกบเนาะลุงสลีต้องลอกออกได้ดี <laughs> เอ้อหม้อกระเดือดแล้วล่ะครับบาดนี้น้ำปลาแดกนัวๆลุงสลีสิซุป เห็ดกระด้างใส่กบครับมื้อนี้ อ้าลุงสลีไปเก็บเห็ดกระด้างมาได้พอดีเลยยุขอน สวนลุงสลีนี่ล่ะ เออบัดมาเห็นมาเห็นตอนเฒ่า ตอนอายุหลายแล้ว <laughs> วันนี้ลุงสลีก็จะเอากบใส่แล้วครับ นี่แหละครับ ลุงสลีก็ ต้มให้มันเปื่อยดีๆ เพื่อว่าสิเฮ็ดป่นมื้อนี้ครับ ลุงสลีอยากกินป่นกบเบ้ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลุงสลีสั่งซื้อมาจากนครพนมครับกบหมู่นี้ ส่งมาทางไปรษณีย์เลยล่ะครับ น้ำก็เดือดดีแล้วครับเบ้ยใกล้สิเปื่อยแล้วล่ะอีกจักหน่อยก่อนครับ ลุงสลีสิซุปเห็ด ใส่กบครับมื้อนี้ ลุงสลีก็สิ ถิ่มหัวหอมเข้าไปในใต้เตาจั่งซี้ล่ะครับ <laughs> เออ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านของคนอีสานครับ ส่วนบักพริกลุงสลีก็สิเสียบไม้จั่งซี้ล่ะครับ เพื่อว่าสิเอาไปย่าง ให้มัน หอมๆนะครับเพื่อว่าสิป่นกบมื้อนี้ครับ เห็ดกระด้างก็สุกเรียบร้อยกบก็สุกเรียบร้อยบาดนี้ลุงสลีก็สิเอาไปฝักแล้วครับเห็ดกระด้าง นี่แหละครับ ลุงสลีก็มาย่างไฟจั่งซี้แหละครับ เพื่อว่าจะไป ซุป เห็ดกระด้างใส่ กบครับมื้อนี้ ว้าก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะครับ ลุงสลีก็ สับเห็ดกระด้างก่อนครับ เออมามาพอตอนอายุมันหลาย <laughs> ก็เลยได้ฟักจังซี่แหละครับ อันนี้คือเห็ดกระด้าง ต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วเว้ยนัวดีคักบาดนี้ อีกจักหน่อยลุงสลีก็สิป่นละบาดป่นใส่กบ มื้อนี้ <laughs> ลุงสลีก็ฟัก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ พร้อมที่จะ ตำแล้วครับ ตำใส่กบละบาดนี้เอ้ยแหลกแล้ว <laughs> ลุงสลีก็ตำ เครื่องแกงดีๆก่อน เพื่อสิได้ป่นข้าวโพงหอม ลุงสลีก็สิเรียกเอาตั้งแต่ <laughs> ม่วงเป็นคัดถ้วย <laughs> เอ้ยมันแซ่บเนาะ นี่แหละลุงสลีก็สิเลือกเอาจังซี่ล่ะ เอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆครับเนื้อหลายๆ นี่แหละครับลุงสลีก็จะเรียกเอาแต่จังซี่มาตำป่นครับ ตำให้มันแหลกซะก่อน แล้วก็จังสิเอา เห็ดที่ฟัก ลงครับบาดเนี่ย นี่คือเห็ดฟักไว้เรียบเรียบร้อยเว้ยลุงสลีเอาลงเลย <laughs> แซ่บแท้มื้อเนี่ย ซุปเห็ด กระด้างใส่กบครับ กบสามตัว เห็ดกระด้างจักดอกบู <laughs> อ่าลุงสลีก็สิมาเก็บบักเขีย เอาไปกินกับป่นละครับ บาทเนี่ย หลังจากเก็บบักเขียมาแล้วเรียบร้อยครับ มา กินข้าวกับลุงสลีมื้อนี้ป่นกบ อันนี้หมูแห้ง กับบ่มีหยังหลายดอกครับ บ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะนี่แหละครับข้าวเหนียวนอนหนึ่งตะตีห้า <laughs> แม่บ้านกินไปแล้ว บ้านนี้ลุงสลีกินผู้เดียว มา อยู่กินกับลุงสลีครับมื้อนี้แซ่บๆ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ